ผู้ประกาศข่าวเจ็ดสีรับรางวัลนาคราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศเกียรติคุณผลงานคุณภาพคิดดีทำดีตามรอยพระยุคลบาทค่ะ ศิลปินนักร้องนักแสดงผู้ทรงคุณวุฒิแม่ดีเด่นลูกกตัญญูและสื่อมวลชนเข้ารับมอบรางวัลดาราอินไซต์อวอร์ดนาคราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นประธานปีนี้นายอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงนักข่าวและผู้ประกาศข่าวของช่องเจ็ดสีได้รับรางวัลนาคราชผู้ประกาศข่าวชายดีเด่นแห่งปีนางสาวนิลาวัลย์พนิชรุ่งเรืองผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดสีได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่นแห่งปีและนางสาวเปรมสุดาสันติวัฒนาผู้ประกาศข่าวและพิธีกรรายการฝนฟ้าอากาศได้รางวัลผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศดีเด่นแห่งปี
ท่านด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าในแต่พวกเราทุกคนนะคะในฐานะที่อยู่ในวงการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่ทำให้พวกเรานั้นตั้งใจนะคะทำงานในเส้นทางนี้ต่อไปแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมต่อไปค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ขอมอบให้ทีมงานฝนฟ้าอากาศทุกคนด้วยแล้วก็คุณผู้ชมแฟนๆรายการฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะ
และแน่นอนนะครับสำหรับรางวัลที่พวกเราได้ครั้งนี้นะครับไม่ได้มาจากพวกเราคนใดคนหนึ่งแต่มาจากทีมงานของช่องเจ็ดทุกคนที่เหนื่อยด้วยกันลำบากด้วยกันก็ถือว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลสำหรับทุกคนของช่องเจ็ดนะครับ
คณะกรรมการได้คัดเลือกตรวจสอบประวัติผลงานและการเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนควรได้รับยกย่องและเป็นกำลังใจให้ทำเพื่อสาธารณประโยชน์และรักษาไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมของชาติค่ะ